แล้วก็ 이번 주 토요일에 뭐 해 นะคะ 이번 주 토요일에 뭐 해 วันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์สัปดาห์นี้ วันเสาร์ของวันเสาร์นี้ทำอะไรนั่นเองนะคะ What are you doing this Saturday นะคะ วันเสาร์นี้ทำอะไรเนาะ โซยองนะคะ บทสนทนาของโซยองกับมินอู โซยองนะบอกว่า มินูยา 이번 주 토요일에 뭐 해 นะ มินอู นี่มินอู วันเสาร์เนี้ยทำอะไรนะ มินอูก็เลยตอบนะ 토요일 วันเสาร์เหรอ 토요일에 친구 생일이라서 친구 만날 거야 นะ เขาก็เลยบอกว่า อืม วันเสาร์เหรอ วันเสาร์อ่ะเป็นวัน เพราะว่า เพราะว่าเป็นวันเกิดของเพื่อนนะคะ ก็เลย ก็เลยจะไปเจอเพื่อนนั่นเองนะคะ โซยองนะคะ ก็เลยตอบกลับไปว่า 그럼 일요일은 นะคะ 일요일은 ถ้างั้นวันอาทิตย์ล่ะ มินอูก็เลยตอบไปว่า 일요일은 아직 아무 계획 없어. 왜? วันอาทิตย์น่ะ ยังนะคะ ยังไม่มีแผนใดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยนั่นเองนะคะ ทำไมเหรอ โซยองก็เลยตอบว่า 그럼 일요일에 우리 만나자. ถ้างั้นวันอาทิตย์อะเราเจอกันเถอะ มินอูนะคะ ก็เลยถามกลับไปนะ เว ทำไม 무슨 일 있어? 무슨 일 있어? มีอะไรหรือเปล่านะ 무슨 일นี่ 일 อันนี้จะไม่ได้แปลว่างานนะคะ ก็หมายถึงว่ามีเรื่องอะไรหรอประมาณนี้นะคะ โซยองนะคะ โซยองก็เลยตอบกลับไปว่า 아니 ไม่มี 아무 일도 없어 ไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ประมาณนี้นะคะ 그냥 보고 싶어서 ก็แค่อยาก ก็แค่อยากเจออะ ก็แค่อยากเจอนะ มินอูก็เลยตอบกลับไปนะคะว่า 지금 데이트 신청하는 거야? 지금 데이트 신청하는 거야? อ๋อ ตอน ตอนเนี้ย ขอเดทเหรอ ประมาณนี้นะคะ เดท신청하는 거야?
อ๋อคำว่าชินชองฮาดะเนี่ยจะแปลว่าลงทะเบียนหรือสมัครหรือว่าจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าขอก็ได้นะคะ ก็ขอสมัครเดทก็ขอเดทนั่นเองนะคะ อ่าโซยองก็เลยตอบว่าอืมใช่ก็ยอมรับนะคะว่าขอเดท맞아นะคะ อืม맞아เออใช่นะคะ우리 영화 보러 가자เราไปดูหนังกันนะ เราไปดูหนังกันเถอะ มินอูก็เลยตอบ그래 좋아อ๋อถ้างั้นงั้นก็ได้ดีนะ 몇 시에 볼까เจอกันกี่โมงอ่ะเจอกันกี่โมงดีประมาณนี้นะ โซยองก็เลยตอบนะ 세 시에 영화관 앞에서 보자ตอนสี่โมงนะ เอ่อเจอกันเจอกันหน้าโรงหนังนะคะยองฮวากวนก็คือหน้าโรงโรงหนังเองนะคะยองฮวากวนโรงหนัง 앞에서หน้านะเจอกันหน้าโรงหนังเถอะประมาณนี้นะคะ มินอูนะคะก็เลยตอบว่า 알겠어 알겠어อ่ารู้แล้วโอเครับทราบนี่เองนะคะ 알겠어นะคะ อ่าทีนี้เรามาฝึกอ่านกันอีกรอบนะคะ 민우야, 이번 주 토요일에 뭐 해? 토요일? 토요일에 친구 생일이라서 친구 만날 거야. 그럼 일요일은? 일요일은 아직 아무 계획 없어. 왜? 그럼 일요일에 우리 만나자. 왜? 무슨 일 있어? 왜? 무슨 일 있어? 아니, 아무 일도 없어. 아무 일도 없어. 그냥 보고 싶어서. 그냥 보고 싶어서. 지금 데이트 신청하는 거야? 지금 데이트 신청하는 거야? 응, 맞아. 우리 영화 보러 가자. 우리 영화 보러 가자. 그래, 좋아. 몇 시에 볼까? 그래, 좋아. 몇 시에 볼까? 세 시에 영화관 앞에서 보자. 세 시에 영화관 앞에서 보자. 알겠어. 알겠어. ลองฝึกอ่านกันดูบ่อยๆนะคะ สำหรับบทสนทนาวันนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ